เข้าคำถามแรกเลยดีกว่า ถ้าเก็บหนังโป๊ที่ตกพื้นได้จะเก็บไว้เองหรือคืนเจ้าของ
เก็บเก็บ
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บไปคืนเจ้าของครับ
ครับผม
เอาความจริงคือเก็บไปดู
เก็บ เก็บตั้งแต่แรกเลย
เมื่อกี้ยอตอบแล้วบอกว่าดูก่อนรอบนึงแล้วก็ถ้าไม่ไม่หนุกก็ค่อยคืนเขา
มีหนุกไม่หนุกด้วยเหรอ
เดี๋ยวมีดิโถ
มันนุกหมดแล้ว
โอ้ยมันมีไม่หนุกด้วยโอ้ยมันมีไม่หนุกด้วย
อ้าวพี่บอลลูนรู้ได้
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทุกคนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะพี่บอลลูนตอบครับพี่บอลลูนตอบอ่ะพี่บอลลูนตอบครับพี่บอลลูน
ทุกคนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมคำตอบจากพี่บอลลูนนะครับคือเก็บไปดูก่อนถ้าไม่ถูกก็มาคืน
ดูหนังโป๊แล้วผิดไหมเออ
อ่ะ
ผู้หญิงถามผู้หญิงถาม
ผิดปะเออผิดปะ
ผู้หญิงดูหนังโป๊แล้วผิดไหม
ผิดปะ เออแล้วถ้าถ้ามันไม่ผิดแล้วทำไมเขาต้องไม่ให้อยู่ในเออทำไมต้องไม่ให้อยู่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ควรต้องแอบ
ที่เขาไม่อยู่ในเน็ตเนี่ยมันน่าจะเป็นเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวหรือเปล่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือทาง
เฮ้ย
เอ้ย
ยุโรปเลยนะเขาเขาไม่ห้ามเลยนะ
รู้
ฉันรู้แล้ว
เราส่วนตัวเปล่าเราแรงเปล่าอารมณ์
เอ้ยใจเย็น
เราเราอัดอั้นอะไรเปล่า
ดูหนังโป๊แล้วความจำสั้นจริงไหม
เมื่อวานพี่เติ้ลกินอะไรมา
จำไม่ได้จำไม่ได้
แน่นอนเลย
เฮ้ย
จริงครับจริง
จริงครับฟันธงฮะ
จริง
จริงเหรอ
จริงครับเดี๋ยวจะเราทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ
เราทำอะไรกัน
เรามาทำอะไร
เราทำอะไรกัน
ความจำเสื่อมแล้ว
โอ้ยทุกคนดูหนังโป๊กันสุด
เราทำอะไรกัน นี่นี่ใครเนี่ย